무궁화 꽃이 피었습니다.
พี่บัว พี่มาที่นี่ทำไมอ่ะ
ต่อไปนี้ขอให้ผู้เล่นทุกท่าน เดินออกมาหน้าโกดัง เพื่อเล่นเกม A E I O U กติกา ห้ามให้ตุ๊กตาจับได้ว่าคุณเคลื่อนไหว ถ้าหากโดนจับได้จะตกรอบ ผู้ชนะจะได้เงินรางวัล ห้าสิบล้านบาท ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้
พี่บัว หนูว่าพี่กลับไปเถอะ มันอันตรายมากเลยอะ ถ้าเราเล่นแพ้เราอาจจะตายได้นะพี่ พี่บัวกลับไปเถอะ
ถ้าไม่อยากตายก็หุบปากซะ
무궁화 꽃이 피었습니다.
พี่บัว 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 กลับไปเถอะ
เงียบ
มันมันอันตรายนะพี่บัว
무궁화 꽃이 피었습니다.
พี่บัว หนูขอโทษนะเรื่องวันนั้นอะหนูไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะหนูก็เลยไม่ได้ช่วยพี่อะหนูขอโทษนะพี่บัว
พ่อ
แกเป็นลูกที่เลวมากเลย ขโมยได้มาจากเงินพ่อ
หนูไม่ได้ขโมย
ตังค์ฉันก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ไป
พ่อหนูไม่ได้ขโมย
ออกจากบ้านฉันไปเลยไป แกออกจากบ้านฉันไปเลยไป
อองตองบอกพ่อสิ พ่อหนูไม่ได้เอาไปจริงๆค่ะ
ฉันบอกให้ไปไง ไป
พี่บัว หนูขอโทษนะ พี่บัว
หยุดพูดสักทีได้ไหม
무궁화 꽃이 피었습니다.
ฉันไม่เล่นแล้วทำโทษไม่เหมือนกันสักคน
พี่บัวลุกขึ้นเร็วเราต้องเข้าเส้นชัยด้วยกันนะพี่
ตองไปเถอะ
พี่บัว
ตอง
ลุกขึ้นกับหนูเร็ว
ตองไปเถอะตอง
พี่บัวลุกขึ้นมากับหนูเร็วเร็วพี่บัวลุกขึ้นเร็วพี่บัว
รีบไปสิ ตองไปเถอะเร็วๆสิเวลาจะหมดแล้วตอง
ไม่ต้องเข้าด้วยกัน พี่บัว
ไป
ลุกขึ้นเร็วๆ
โอ้ย
ต้องเราต้องไปด้วยกันไงพี่บัว
ตองตองไปเลยตอง
ไม่เอาหนูไม่ทิ้งพี่บัวหรอก
ไปสิพี่บอกให้ไปไง
ไม่ไป พี่ไปกับหนู
ไป ไปสิตอง
ไม่ เอาเอาหนูไปเถอะค่ะอย่าเอาพี่หนูไปเลยนะคะ
น้องหนู
ให้พี่หนูชนะเลยค่ะ
น้องหนูชนะแล้วนะคะไปสิตอง
ไม่พี่บัว
พี่บอกให้ไปไง
พี่บัว
ไปสิ
อย่าอย่าเลยพี่บัว
ตอง
อะ
คุณป้าศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่
ทำไมป้ามาอยู่ที่นี่อะคะ
แม่ไม่น่าทิ้งหนูไว้กับพ่อแบบนั้นเลย บททดสอบครั้งเนี้ย พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า หนูสองคน ก็เป็นพี่น้องที่รักกัน แม้ในยามคับขันลูก